สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำนะครับผม แล้วก็รีวิวนะครับ พระเตารีดนะครับพิมพ์เล็กนะครับผม เอ่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามเก้า รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ มีกล่องเดิมพร้อมนะครับผม สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี ยี่สิบแปด ธันวาปีสามเก้านะครับ เจตนาในการสร้างนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ พิธีการปลุกเสกของพระรุ่นนี้นะครับผม ปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับ สามวันสามคืนนะครับ โดยมีนะครับท่านอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธี มีเกจิคณาจารย์นะครับแดนใต้ร่วมปลุกเสก มากมายครับข้างเลยนะครับ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นพระพิธีใหญ่แห่งยุคนะครับ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผม สำหรับพระรุ่นนี้นะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาล มีสร้างด้วยกันทั้งหมดสี่พิมพ์นะครับคือเตารีดพิมพ์เล็กนะครับเตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์ใหญ่ แล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับ ส่วนเนื้อที่สร้างนั้นมีทั้งหมดห้าเนื้อนะครับ คือนะครับเนื้อนวะ เนื้อทองทิพย์ เนื้อเงินเนื้อนาคและก็เนื้อทองคำนะครับเนื้อนาคและเนื้อทองคำจะตอกหมายเลขกำกับทุกองค์นะครับ เนื้อนวะโลหะพิมพ์เล็ก นะครับแบบนี้นะครับผมนวะโลหะพิมพ์เล็กแบบนี้นะครับ สร้างนะครับ เจ็ดพัน องค์นะครับผม นี่นะครับ จำนวนไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ มีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับที่สมาคมยอมรับ มีในสารระบบการจัดสร้างของวัดช้างให้ อย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับเจตนาการสร้างดีแล้วก็เนื้อนวะโลหะรุ่นนี้นะครับ ผสมเหล็กน้ำพีนะครับเหล็กน้ำพีเนี่ยเป็นของทนสิทธิ์นะครับมีดีในตัวไม่ต้องปลุกเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับนำมาเป็นมวลสารรุ่นนี้ถือว่าสุดยอดมวลสารนะครับ ก็ครบองค์ประกอบนะครับเจตนาการสร้างดีพิธีใหญ่เนื้อหามวลสารดีแล้วก็เป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่นสองของทางวัดด้วยนะครับ ผมจะแกะออกมาให้ชมนะครับ เผานี้ผิวแก่นาคสวย จี๊ด แน่นอนนะครับอีกหนึ่งองค์เลยเนื้อหาด้านในเนี่ยเข้มข้นนะครับเมื่อส่องไปแล้ว แต่ผิวด้านนอกนะครับ เนี่ย นาค ผิวนาคคุมเลยนะครับ แล้วโค้ดสวยด้วยนะครับองค์นี้ ด้านหลังนี้จะเป็นกระแส พายเงินนะครับขึ้น ด้านหน้าแก่นาคนะครับด้านหลังแก่เงินโค้ดเรียกได้ว่าโค้ดองค์ครูได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ พิมพ์พระนะครับพิมพ์พระรุ่นนี้นะครับเนี่ยองค์นี้แดงนะครับ พิมพ์พระรุ่นนี้เนี่ยถอดพิมพ์จากเตารีดพิมพ์เล็กหน้าอาปาเช่ ปีศูนย์ห้านะครับมาสร้างเป็นพระพิมพ์นี้ แบบเดียวกันเลยนะครับกับปีศูนย์ห้าศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่นสองนะครับอนาคตยังขยับได้ไกลนะครับ นี่แดงยันด้านข้างเลยนะครับนี่ องค์นี้ผิว ถ้าใครชอบผิวแก่นาคนะครับ องค์นี้ไม่ควรพลาด นะครับผม ผิวแก่นาคสวยๆเลี่ยมทองเนี่ยรับรองว่าจี๊ด ตัดแน่นอนนะครับผมยกลอยๆแบบนี้ผิวอาจจะดูไม่แดงเท่าไหร่นะครับ แต่เมื่ออยู่ตรงกล่องนี่จะเห็นเลยนะครับว่า องค์นี้ผิวแดงนะครับ แล้วเนื้อในเข้มนะครับ พระรุ่นนี้เขาใส่เงินกับใส่ทองคำเยอะเลยนะครับผมทำให้เนื้อหามวลสารเนี่ย หนักแน่นนะครับ ปึกเลยนะครับองค์นี้ เนื้อสวย ด้านหลังแก่เงินนะครับ นี่ เงินนี้เป็นคลื่นๆเป็นกระดี่ขึ้นเลยนะครับ โค้ดชัดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาส่องกันสักหน่อยนะครับ ด้านข้างรอเต็มด้านบน โอ้โหแก่นาคมากๆนะครับ นี่แก่นาคแดงแป๊ดเลยนะครับอันนี้ไม่ขนาด ถ้าถ่ายรูปสตูนี่จะชัดขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ หล่อเต็มนะครับ ด้านล่างนี่เราจะเห็นรอยแต่งช่อนะครับ แต่งช่อเสร็จเขาจะทำการแต่งด้วยหินเจียนี่ นาคนี่เป็นแผ่นเลยนะครับผม องค์นี้แดง แดงจริงนะครับ องค์นี้แดงจริงอีกหนึ่งองค์เลย นี่ผิวเดิมนะครับ เนื้อแดงทั้งองค์นะครับ องค์นี้ จัดจ้านนะครับ หน้าพระอาปาเช่ หลุดนะครับ ไม่ค่อยชัด ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเรื่องส่องเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องประทานโทษด้วย หน้าผากนี้เป็นหลุมทุกองค์นะครับ เนื้อทองคำก็เป็น เป็นมาจากพิมพ์นะครับ หลุมตรงหัวเข่าเนี่ยต้องมีนะครับ เพราะว่าพิมพ์พระเขาเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ซูมไม่ค่อยเก่ง เอ้ยนี่ส่องไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ซูมจากโทรศัพท์นี่ก็ แบบนี้นี่ก็น่าจะเห็นอะไรแบบชัดเจนแล้วนะครับ แต่ผมก็พยายามจะพัฒนาการซูมกล้องสองกล้องไปด้วยนะครับ ถ้ามันแบบว่าขัดหูขัดตาก็ต้องขออภัยนะครับ ตรงนี้แดงแป๊ดเลยนะครับ ถ้าใครตามหาพระสวยนะครับ สวยแรงแพงจบนะครับ มาจบที่องค์นี้นะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับ พิมพ์เล็กหน้าอาปาเช่ เนื้อนวะผิวแก่นาคองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ องค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจนะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับ นี่นะครับผม ก็ เอ่อการเข้าไปในช่องนะครับ ค้นหาจาก YouTube ว่าจ่าโทเฮนรี่นะครับ ช่องของผมเนี่ยก็จะขึ้นมานะครับ เมื่อช่องขึ้นมาเสร็จเพื่อนๆพี่ๆก็กดตรงตัวหนังสือนะครับ คำว่าจ่าโทเฮนรี่นะครับผม ก็พอกดเข้าไปปุ๊บก็จะเข้าไปในช่องนะครับ กดคำว่าจ่าโทเฮนรี่เข้าไปในช่อง แล้วก็กดคำว่าวิดีโอนะครับ วิดีโอก็จะขึ้นมาประมาณพันคลิปนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็เลื่อนดูได้เลยนะครับผม ก็องค์นี้นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ผมว่า จี๊ดนะครับ ใครหาพระสวยเนี่ย ท่านใดหาพระสวยอยู่นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วก็มีนะครับพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมได้นะครับ โทรมานะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับ รับประกันแท้นะครับ ให้ ตลอดชีพทุกองค์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ